ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่านนะคะ ตอนนี้กำลัง
จะเปลี่ยนพนักงานหมูใหม่
ติด โครงเหล็กของ
รางวัลที่
โรงเรือนพ่อพายนะคะ หลังคาที่ย้ายมาจากข้างในนะคะเพื่อที่จะมาเป็น โรง โรงเรือนชั่วคราวนะคะ พี่น้องนะคะ ตอนนี้กำลังรวมพลังกันชักรอกขึ้นเพื่อที่จะให้หลังคาขึ้นนะคะ พี่น้อง ช่างก็กำลัง ยืนประจำเสาทั้งหกเสาเลยค่ะนะคะ ตรงโน้นก็สามเสานะคะ แล้วก็ได้ทำการ ชักลอกค่ะ พี่น้องใช้แรงจากแรงคนนะคะ พี่น้องชักลอกจากแรงคนเลยนะคะ พี่น้องค่ะนะคะ อ่า อ่า ดูนะคะ ดูแรงกระตุกนะคะ อ๋อเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะคะโรงเรือนพ่อพายใกล้จะเสร็จแล้ว เป็นที่อยู่ชั่วคราวคืนนี้พ่อจะต้องนอนที่นี่ค่ะ พี่น้องนะคะ พ่อจะต้องได้ย้ายมานอนตรงนี้จะได้ไม่มี ฝนแล้วค่ะ แล้วก็ได้กองฟางใหม่ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นโครงหลังคาที่ย้ายมาจากตรงนู้นนะคะ ย้ายมาจากที่เดิมนะคะ เพื่อที่จะมา ตรงมาที่อยู่ตรงนี้นะคะ พี่น้อง นะคะ นะคะ โอ้
เร่งเลยไว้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 
กำลังแข็งขันกันใหญ่เลยค่ะ พี่น้องค่ะ อ่าใกล้จะเสร็จแล้วนะคะใกล้จะเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ขยับขึ้นขยับขึ้นนะคะ ขยับขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ฝั่งนู้นก่อนฝั่งนู้นก่อน้
โอ ใกล้แล้วค่ะ พี่น้องค่ะ มีกองฟางด้วย
เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว ฝั่งนู้นเสานั้นมันบินไปไหม
เป็นไงครับทางโน้น ทางโน้นโอเคไหมฝั่งโน้น
ไม่รอฝั่งนู้นไหมทางนี้อันนี้ขึ้นสูงกว่า
แมนแมน ตรงไหนที่อ่ะเล็งๆดูดิ อ้าว ไม่ใช่ร้องเพลงเลยครับ หน้าเสาธง
มีใครตรงเลยใช่ไหม
กำลังชักลอกนะคะ เพื่อที่จะ ดึงพี่น้องคะสวยมากเลยนะคะ เพื่อที่จะดึง
นี่ก็เบานี่เบา เจ๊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 ข้างนอกก่อนจะเข้าข้างในครับเอากระชากแรงเดี๋ยวโทษ
นะคะ อันนี้คุณวีก็มาควบคุมโดยตัวเองนะคะ อันนี้ทรายค่ะพี่น้องขาทรายพ่อ เดี๋ยวพ่อก็จะได้มาเอ่อจะได้มาอยู่กองทรายเล่นทรายอย่างสนุกสนานแล้วค่ะนะคะนะคะ พี่น้องคะดูสิคะเนี่ย ดูสิคะ โอ้ เดี๋ยวเราไปดูไปดูกัน อ่าอ่านะคะ อืม อันนี้หลังคาจะเก่าไปหน่อยนะคะ เพราะของเดิมค่ะ เพราะว่าเราย้ายมาจากที่เดิมนะคะ ย้ายมาจากที่เดิมมาอยู่ตรงนี้ค่ะ โอ้โหสวยงามสวยงาม พอจะได้คืนนี้พอจะได้นอนที่นี่ค่ะ จะได้ไม่เอ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวครับตารอก่อน รอก่อนรอฝั่งนี้ก่อน
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะพี่น้อง ใกล้แล้ว
ผู้หลังถ่ายคุณน้ำเลยถ่ายอยู่
ได้ถึงวัน
สับกันเขาสับกันเขา แหมเดี๋ยวมีแต่หนุ่มหน่อยทั้งนั้นเลย โอ้โหพอแล้วพ่อถ้านี่งั้นพอเลย ยอดแถว จะได้กับถอดตะเพียนตัวนี้ไป ถอดตะเพียนตัวนี้ไป